สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มาเที่ยวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอมวกเหล็กสระบุรี ใกล้ๆน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อิงเขา อิงเขารีสอร์ท ตอนนี้ภูมิ สิบขวบ ภูผาสี่ขวบ กำลัง หัดว่ายน้ำ เอ้า เริ่มได้เลย ตอนนี้ภูมิก็ว่ายน้ำเริ่มเก่งแล้วนะ
คะ
แต่ภูผาก็ยังยังว่ายไม่ได้เลย
เย้
ภูผาว่ายน้ำยังไม่เป็นเท่าไหร่
แบบเนี้ย
ยังไม่เป็นเลย ไม่ใช่ไม่เป็นเท่าไหร่
เฮ้ยมันไม่เป็นหรอกพ่อ
เออ ไม่เป็นหรอกพ่อ
เป็น ไม่รู้สึกไหมอ่ะ จะลองฝึก แม่ครับจะลองฝึกทำนี่แหละ
นี่บรรยากาศโคตรดีเลย บรรยากาศโคตรดี
คนนั้นน่ะคนที่ใส่ชุดสีฟ้า
หนูอยากกดได้ไหมอ่ะ
เขาปิด
เออ หนูกดได้ไหมอ่ะ
อย่าอย่ากดเล่นลูก
ไม่มันกดได้แม่แม่เคยกดแล้ว
ไม่ต้องอ่ะ มีคนอื่นเขาเล่นด้วยลูก ภูมิ กดเพื่อ
แม่ครับ
อ่ะ
เดี๋ยว
ไปกดปิดตากาตากุชี่แล้วเหรอ
ฮะ
หนูก็จะปวดซากุซี่ไงหนูจะ ซากุซี่ หนูอยากกดซากุซี่ มันคือซากุซี่
พี่เปิดทำไมเพื่อนเหนื่อย แม่ขาเหนื่อย เพื่อนหนูแหละพี่พี่เป่าคอให้ปูอยู่นะเหนื่อย ปีดีพี่พงษ์ งั้นหนูไม่ผิดแล้วแหละ
ไม่ต้อง
ภูผา เมื่อไหร่ภูผาจะว่ายน้ำเป็นน่ะลูก
ซากุซี่ หนูชอบซากุซี่
นั่นแหละมันจะโต
หนูชอบซากุซี่
โตหนูอยากให้โตเร็วๆอ่ะ
อย่าทำให้หนูลอยไปข้างหน้า
คนคนเหมือนพี่ภูมิอ่ะ
เดี๋ยวหนูจมน้ำตาย
อยากคนเหมือนพี่ภูจังเลยอ่ะ
ช่วยด้วย
พี่ภูมิ แม่คะพี่ภูเกิดมาโตเลยเหรอ
พี่ภูมิเกิดมาโตอะไรก็ถามแม่ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
หนูโตเลย